ขอต้อนรับเข้าสู่ Thanaboon Thai YouTube ก่อนที่จะไปรับชม กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปดีๆ ให้กับท่านผู้ชม ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณใช้สติในการเล่น ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ